ขนาดมอเตอร์ไม่เท่ากันแต่เขียนว่า370 วัตต์เท่ากัน สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะพามาแกะปั๊มนะครับที่อยู่ด้านหน้าผมนะครับ ก็จะเป็นปั๊มราคาประหยัดตรงนี้ผมแกะไว้แล้วนะครับสองตัวนี้ก็จะเป็นสเปคปั๊มนะครับก็คือ370 วัตต์เท่ากันนะครับระยะความสูงของน้ำก็อยู่ประมาณใกล้กันนะครับ30 เมตรก็จะดูจากขนาดนะครับอย่างตัวนี้ กับตัวนี้นะครับขนาดของมอเตอร์ไม่เท่ากันนะครับ หรือมาเทียบกับตัวแกนให้ดูอีกชัดๆนะครับนะฮะสีน้ำเงินกับสีส้มนะครับเห็นชัดๆเลยว่าขนาดมอเตอร์ไม่เท่ากัน แต่เขียนว่า370 วัตต์เท่ากันฉะนั้นเนี่ยพวกมอเตอร์ที่ขนาดเล็กกว่าเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่ว่าจะได้วัตต์เต็มอย่างที่บอกนี่อาจจะด้อยลงไปนะครับส่วนใหญ่ถ้าปั๊มราคาถูกหรือพวก คุณภาพต่ำพวกนี้แกนจะยิ่งเล็กเพราะมันลด cost ได้เยอะนะครับพวกตัวเต็มๆมันก็จะใหญ่เพราะมันต้องใช้ช่วงของกำลังด้วยไม่งั้นวัตต์ไม่ได้แต่ของพวกนี้มันอยู่ข้างในซึ่งเราจะตรวจสอบไม่ได้เลยถ้าไม่ได้แกะส่วนตัวของขนาดใบพัดนะครับก็จะเป็นไซส์เดียวกันขนาดเท่ากันเป๊ะเลยนะครับพอให้อัตราการ flow เท่ากันทั้งคู่นะครับแล้วก็ดูชิ้นส่วนนะครับก็จะเป็นของพวกตัวเสื้อ รุ่นนี้ลักษณะเสื้อปั๊มนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ ตัวเรือนปั๊ม ส่วนตัวสีน้ำเงินก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ การเก็บในตัวนี้ก็จะมาดูลักษณะภายในก็คือ การเก็บพ่นของตัวกันสนิมนะครับของตัวปั๊มสีน้ำเงินตัวนี้ไม่ได้พ่นกันสนิมไว้นะครับนี่สนิมเต็มเลยซึ่งจะไม่เหมือนกับตัวสีส้มตัวสีส้มงานจะดีกว่า ตัวทางน้ำเข้านะครับก็จะอยู่ด้านนี้ ก็จะมีชุด flow switch เป็นตัวเช็ควาล์วนะครับตัวนี้ก็เวลาใส่ประกบ ส่วนของตัวสีน้ำเงินก็มีเหมือนกันนะครับอยู่ด้านนี้ก็จะเป็นเช็ควาล์วเหมือนกัน ส่วนขาออกครั้งนี้ก็จะเป็นตัวเกลียวตายติดตัวนะครับไม่เหมือนของสีส้มสีส้มจะเป็นหน้าแปลนข้อดีของพวกที่เป็นหน้าแปลนอย่างนี้นะครับเวลาขันเกลียวแล้วเวลาจะถอดเปลี่ยนนะครับก็คือคลายน็อตหน้าแปลนตัวนี้ออกโดยไม่ต้องตัดท่อ แต่ถ้าฝั่งตัวสีน้ำเงินเนี่ย ถ้ายึดฝั่งนี้แล้วจะถอดปั๊มหรืออะไรเนี่ยมันก็ต้องตัดท่อออกตัวต่อไปนะครับก็เรื่องของถังแรงดันนะครับ ฝั่งสีส้มกับฝั่งสีน้ำเงินขนาดถังแรงดันไม่เท่ากันนะครับตัวนี้ขนาดเล็กกว่าฉะนั้นจะให้แรงดันช่วงที่แคบ ไม่กว้างมากนะครับส่วนตัวนี้จะกว้างกว่านิดหน่อย ตัวต่อไปก็จะเป็นเรื่องของพวกฐานนะครับอย่างตัวนี้เป็นฐานเหล็ก ตัวนี้เป็นฐานพลาสติก เดี๋ยวเราจะมาลองขูดขดลวดดูนะครับว่าเป็นทองแดงหรือว่าเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วเรามาขูดอีกตัว อันนี้ว่าเป็นมีเนียมหรือทองแดงนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับก็ตัวนี้ก็เป็น มีเนียมนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นทองแดงนะครับ ฉะนั้นแล้วเวลาเราเลือกปั๊มนะครับก็จะดูที่สเปคเป็นเมนก่อนนะครับแล้วก็ดูวัสดุที่ใช้ซึ่งจะอยู่ภายในซึ่งเราจะคำนวณได้ยากมากว่าข้างในมันเป็นอะไรนะครับเพราะพวกนี้เป็นปั๊มราคาประหยัดฉะนั้นเขาลดคอสได้เขาลดส่วนตัวลูกปืนนะครับก็จะเป็นมาตรฐานของโรงงานจีนนะครับ ซึ่งแล้วแต่ทางผู้ผลิตแต่ละค่ายเนี่ยจะเลือกลูกปืนของแต่ละยี่ห้อเอามานะครับ ตัวซีลนะครับของทั้ง2รุ่นนี้ก็เหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาทำให้ดูเผื่อจะมีประโยชน์ในการเลือกซื้อปั๊มนะครับสุดท้ายนี้ก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ